ครับสวัสดีครับเด็กๆทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารต่อนะครับ การหารต่อจากนี้ก็คือการหารของ จากเมื่อก่อนเป็นสองหลักใช่ไหมครับตอนนี้จะเป็น3หลักกับ4หลักนะครับ หัวข้อ การหารก่อนนะครับการหารต่อเลยครับหัวข้อที่1ที่เราจะเรียนกันคือ การหารตัวตั้ง3หลักตัวหาร1หลักนะครับ แบบลงตัว ข้อที่2คือการหารตัวตั้ง3หลักตัวหาร1หลักแบบไม่ลงตัวนะครับ แล้วก็อันที่3คือหารตัวตั้ง4หลักตัวหาร1หลักแบบลงตัวนะครับ แล้วหัวข้อสุดท้ายก็คือการหารตัวตั้ง4หลักตัวหาร1หลักไม่ลงตัวนะครับ เอาครับเรามาดูหัวข้อแรกกันเลยนะครับ หัวข้อแรกคือการหาตัวตั้ง3หลักตัวหาร1หลักแบบลงตัวเอาครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างก็คือตัวอย่างนี้ก็คือ915หารด้วย3นะครับ ตัว915คือตัวตั้ง3คือตัวหารนะครับ เอาเขียนให้หารยาวเข้าก่อนแล้วก็3ตัวหารคือ3ต้องสูตรคูณแม่อะไรครับ ตัวหารคือ3ต้องสูตรคูณแม่3นะครับ3อันดับแรกก่อนเลย3มาหารอะไรครับมาหาร9หรือว่าถ้าในหลักการจริงๆคือ3หาร900แต่ถ้าเราพูดง่ายๆคือ3หาร9 3คูณอะไรได้9ครับ หรือใกล้เคียงหรือ ตรงตัวเลยครับลงตัวคือ3คูณเลยครับ3คูณ3นะครับ3ตัวนี้เขียนบนหัว ที่เลข9 3 9ตัวนี้เขียนข้างล่างที่เลข9เอามาดูเลยครับ ขีดเส้น9เขียน9เสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้1เส้น ลบกันเหลืออะไรครับ9ลบ9เหลือ0ครับ แล้วก็ละดึงมา1ตัว ดึงอะไรครับตอนนี้ ดึง1มานะครับ แล้วก็ ตอนนี้3มาหารอะไรครับ3มาหาร0 1ก็คือหาร1นั่นเอง3อะไรที่ได้ค่าเท่ากับ1หรือใกล้เคียงกับ1ที่สุดแต่ไม่เกินนะครับไม่เกิน3คูณ0กับ3คูณ3เพราะฉะนั้นต้องเอา3คูณ0 0เขียนข้างบนหัวมัน1ตัวตัวนี้ครับ0ตัวนี้เขียนบนหัว0ตัวนี้เขียนข้างล่าง จะได้0 1ลบ0เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ1เพราะ1ปั๊บลากอะไรมาลบเสร็จดึงมา1ตัวครับดึงเลข5ลงมาเพราะฉะนั้นต่อมา3หารอะไรครับ3หาร15 3อะไรให้ได้15หรือใกล้เคียงที่สุดมีอยู่แล้วคือ3คูณอะไรครับ3คูณ5 5ตัวนี้เขียนที่บนหัว เห็นไหมครับอยู่บนหัวนี้นะครับต่อมา15เขียนข้างล่างตรงนี้นะครับ15 3 5 15วันลบกันเหลืออะไรครับ ขีดเส้นใต้1เส้นลบกันเหลือ0ข้อนี้ก็เลยตอบว่า3 915หาร3ได้305นะครับเพราะฉะนั้นเราเขียนคำตอบตบตบตตอบคือ305 ส่วนคำตอบก็คือ305คูณ3ได้315ครับต่อไปเลยนะครับตัวต่อไปคือหัวข้อที่2การหารตัวตั้ง3หลักตัวหาร1หลักไม่ลงตัวนะครับเดี๋ยวครูให้ดูคลิปวิดีโอ ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาสอนกันต่อมาอธิบายกันต่อนะครับ โอเคครับเชิญดูได้ครับ
314 หารด้วย 3 เท่ากับเท่าไหร่ แสดงวิธีการหารยาวได้ดังนี้ ขั้นที่ 1 หารในหลักร้อย 3 หาร 300 ได้ 100 ใส่ 1 ที่ผลหารในหลักร้อย 3 คูณ 100 ได้ 300 ใส่ 3 ในหลักร้อย เหลือ 0 ร้อย ขั้นที่ 2 หารในหลักสิบ ในหลักสิบมีอยู่1 สิบ 3 หาร1 สิบ ได้0 สิบ ใส่ 0 ที่ผลหารในหลักสิบ 3 คูณ0 สิบ ได้0 สิบ ใส่ 0 ในหลักสิบ เหลือ1 สิบ ขั้นที่ 3 หารในหลักหน่วย 1 สิบ หรือ 10 หน่วย รวมกับ 4 หน่วย ได้ 14 หน่วย 3 หาร 14 หน่วย ได้ 4 หน่วย ใส่ 4 ที่ผลหารในหลักหน่วย 3 คูณ 4 หน่วย ได้ 12 หน่วย เหลือ 2 หน่วย ดังนั้น 314 หารด้วย 3 ได้ 104 เศษ 2
เมื่อเราชมคลิปวิดีโอการสอนเสร็จแล้วเราลองมาดูตัวอย่างนะครับเดี๋ยวครูทวนตัวอย่างอีกทีหนึ่ง ตัวอย่างคือ915หารด้วย4 915เป็นตัวตั้ง4คือตัวหารนะครับอันนี้เป็น3หลักหารไม่ลงตัวนะครับตัวหารด้วย1หลักหารด้วยไม่ลงตัวนะครับเอามาดูครับก็เขียนเครื่องหมายหารยาวเลยครับ915หารด้วยอะไรครับหารด้วย4นะครับ ระดับแรกตัวหารคือ4ต้องไม่สุดคูณคือแม่4เลยครับแม่4ปั๊บเอาท่องเสร็จเรียบร้อย4หารอะไรก่อนครับต่อไป4หาร9 4อะไรที่ใกล้เคียงกับ9ที่สุด4คูณ1ได้4 4คูณ2ได้8 4คูณ3ได้12 12เกินไม่ใช้นะครับเราใช้อะไรครับ4 2 8นะครับ2ตัว2เนี่ยครับเขียนบนหัว2เขียนบนหัวเสร็จหัวหมายเลข9นะครับตัว8เราเขียนข้างล่างหมายเลข9นะครับขีดเส้นใต้1เส้นแล้วก็ลบกัน9ลบ8เหลือ1นะครับ ลบเสร็จดึงมา1ตัวคือดึงอะไรครับดึง1ลงมา1มาตัวเป็นได้ครับเป็น11ประมาณ4หารอะไรครับ4หารด้วย11 4หารด้วย11เนี่ย ถ้า4 30 2เกินไม่เอานะครับ4 2 8เพราะฉะนั้นต้องได้4 2 8เหมือนเดิมครับต้องเอา8เหมือนเดิม4 2ก็เขียนบนหัว กินที่บนหัวหมายเลข1นะครับ4 2 8ป8ก็เขียนที่ข้างล่างนะครับข้างล่าง11นะครับ4 2 8ขีดเส้นใต้1เส้นลบกันนะครับพอลบกันก็จะได้ว่า11ลบ8เหลือ3นะครับพอลบกันเสร็จดึงมา1 ตัวคือ5เป็น35ต่อมา4อะไรได้35 4อะไรให้ได้35 4 9 3 6เกินนะครับไม่เอาก็ต้องเป็น4 8 32ก็คือ4 8อยู่ข้างบน32อยู่ข้างล่างนะครับ4 8 32ขีดเส้นใต้1เส้นลบกันครับเหลือ3ขีดเส้นใต้2เส้นคำตอบข้อนี้ก็คือ915หาร4ได้228เศษอะไรครับเศษ3นะครับ คำตอบก็คือเวลาตรวจคำตอบก็228คูณ4บวกด้วย3ก็ได้915นะครับโอเค อันนี้การหาร3หลักหารไม่ลงตัวนะครับ ต่อมาเรามาดูหัวข้อการหารทั้ง4หลักตัวหาร1หลักครับเรามาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างก็คือ1,336นะครับหารด้วย4ตัวตั้งคือ1,336ตัวหารคือ4นะครับเพราะฉะนั้นเราเขียนในรูปหารยาวได้แบบนี้แล้วก็ต้องไม่เลขอะไรครับไม่เลข4เพราะตัวหารคือ4ต้องไม่เลข4เสร็จแล้วก็ทำไมต่อครับ4 ไปหารตัวเลขคือ4ไปหาร1จริงๆแล้ว4หารพันนะครับเราก็4หาร1เพื่อความเข้าใจที่ง่าย4หาร1ได้เท่าไหร่ครับ4หาร1ใกล้เคียงที่สุด4คูณ1 4คูณ4 4คูณ1ได้4ไม่ใช่เพราะเกินว่าเอา4คูณ0นะครับ4คูณ0 0นี้ไปอยู่บนหัวเลข1อีก0อีกตัวหนึ่งไปอยู่เป็นเลขอะไรครับเลขข้างเลข1ข้างใต้เลข1นะครับ4คูณ0ได้0นะ4 1 4คูณ0ได้4คูณ0ได้0นะครับ1ลบ0ได้ เราขีดเส้นใต้1เส้นก็เป็น1ลบ0ได้1พอลบกันเสร็จแล้วดึงมา1ตัวคือดึงหมายเลข3ได้เป็น13นะครับ4อะไรได้13หรือใกล้เคียง13 4 4 16เกินครับต้อง4 3 12นะครับ4 3เลข3มาเขียนมันบนหัวเลข3ตัวเลขนี้ครับแล้วก็12มาเขียนที่ข้างล่าง13นะครับ4 3 12ขีดเส้นใต้1เส้นแล้วลบกันได้1นะครับบอลบกันเสร็จดึงมา1ตัวคือ3พอยันนั้นได้13อะไรครับได้ใกล้เคียง13ก็4 3 12เหมือนเดิมใช้ตัวเดิมเลยครับเห็นไหมครูจะใช้กรอบสีเหลืองเหมือนเดิม4 3 3ตัว3ตัวนี้ก็เขียนมัน บนเลขหลังเลข3ตัวนี้นะครับบนเลข3ตัวนี้หรือหลังเลข3ตัวนี้ด้วยแล้วก็เลขข้างล่างคือ12ก็เขียนข้างล่างนะครับ4 3 12ลบกันเหลือ1ครับลากดึงอะไรลงมาครับดึง6ลงมา 4หารอะไรให้ได้16 4หารอะไรได้16ครับ4หารอะไรได้16 4 4 16ครับพอดีเลยครับ4 4 16ลบกันเหลือ0นะครับจบแล้วคำตอบที่ได้ 1,336 เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ334ตัวคำตอบก็เอา334คูณกับตัวหารก็ได้ 1,336 จบนะครับข้อนี้ เอาต่อมาครับดูหัวข้อต่อไปข้อที่4การหารตัวตั้งสี่หลักตัวหารหนึ่งหลักไม่ลงตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันก่อนแล้วเดี๋ยวครูมาอธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาเชิญดูคลิปได้เลยครับ
การที่ตัวตั้งมี4หลัก ตัวหารมี1หลัก ใช้วิธีการเช่นเดียวกับการหารที่ตัวตั้ง3หลัก คือนำตัวหารไปหารตัวตั้งทีละหลัก จากหลักทางซ้ายคือหลักพันไปหาหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยตามลำดับ ดังนั้น 2 หาร 2,000 ได้ 1,000 ใส่ 1,000 ที่ผลหารในหลักพัน 2 คูณ 1,000 ได้ 2,000 ใส่ 2 ที่หลักพัน เหลือ 0,000 2 หาร 100 ได้ 0 ร้อย ใส่ 0 ที่ผลหารในหลักร้อย 2 คูณ 0 ร้อย ได้ 0 ใส่ที่หลักร้อย เหลือ 100 100 หรือ 10 10 รวมกับ 50 ได้ 15 10 2 หาร 15 10 ได้ 70 ใส่ 7 ที่ผลหารในหลัก 10 2 คูณ 70 ได้ 14 10 หรือ 100 กับ 40 เขียน 1 ในหลักร้อย เขียน 4 ในหลัก 10 เหลือ 1 10 1 10 หรือ 10 หน่วย รวมกับ 1 หน่วย ได้ 11 หน่วย 2 หาร 11 หน่วย ได้ 5 หน่วย ใส่ 5 ที่ผลหารในหลักหน่วย 2 คูณ 5 หน่วย ได้ 10 หน่วย หรือ 1 10 กับ 0 หน่วย ใส่ 1 ในหลัก 10 ใส่ 0 ในหลักหน่วย เหลือ 1 หน่วย ดังนั้น 2,151 หารด้วย 2 ได้ 1,075 เศษ
หลังดูคลิปเสร็จแล้วมาครับเรามาทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเอามาดูตัวอย่างเลยครับก็คือตัวอย่างคือ 7,337 หารด้วย 2ตัวตั้งคือ 3,337 หารด้วยอะไรครับตัวหารคือ 2 มันต้องสูตรคูณแม่ใดครับแม่2นะครับเอาเขียนก่อนครับ 7,330 หารด้วย2เพราะฉะนั้น2คูณแล้วก็เราใช้สูตรคูณแม่2นะครับเราก็ต้องไว้เลยเอา2ไปหารอะไรครับ2ไปหาร7นะครับ2อะไรหาร7ก็คือ2 3 6ใกล้เคียงที่สุดถ้าเอา8ก็ไม่ใกล้เคียงจริงไหมมันเกินงั้น2 3 3เขียนบนหัวครับ3เขียนบนหัวข้างล่างคือเขียนเลข6พอเขียน7กับ6เสร็จแล้วเอามาทำไมครับลบกันครับขีดเส้นใต้แล้วลบกัน7ลบ6เหลือ1นะครับพอลบกันเสร็จแล้วเหลือได้คำตอบมาแล้วดึงมา1ตัวก็คือดึง3มาต่อมา2หารอะไรครับ13 2อะไรให้ใกล้เคียง13 2 7 14เกินครับไม่เอาต้องเป็น2 6 12นะครับได้2 6 12 2 6 12เป็น13ลบ12เหลือ1นะครับแล้วลากมา1ตัวนะครับคือลาก3ลงมาต่อมา2อะไรให้ได้13ก็เหมือนเดิมครับ2 6 10 2 2 6นะครับเลขเขียนเลข6ถึงนี้เห็นไหมครับเขียนให้มาตรงหลักกันนะครับ3 6 3 2 6ครับลบกันเหลือ12ลบกันเหลือ1 1อะไรเลขลงมาครับ1 7ลงมานะครับ มัน2อะไรให้ได้17 2 7 2 9 18ไม่ได้นะครับต้อง2 8 16 2 8เลข8 2 8แล้วก็16ครับมัน17ลบ16 17ลบ16เหลือ1เพราะฉะนั้นข้อนี้ว่า 7,337 หาร2ได้3,668เศษอะไรครับเศษ1ตรวจคำตอบครับแบบนี้ครับ3668คูณ2บวก1นะครับงั้นคำตอบที่ได้กันเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ยข้อตรงนี้ผิดนะครับตรงนี้ต้องเป็นอะไรลูก ต้องเป็น7อะไรครับ7 3 3 7นะครับโอเคนะครับอ๋อต้องเป็นตัวตั้งนะครับขอโทษทีครับครูผิดอีกแล้วเอาต่อมาครับเรามาดูที่ การบ้านของเราหรืองานของเราที่เราต้องทำนะครับ คำถามชวนคิดนะครับ ครูจะบอกเสนอตัวอย่างก่อนหนึ่งตัวอย่างก็คือคำตอบของไอ้นี้563หาร7น้อยกว่า80เห็นยังครับนี่คือโจทย์ของครูตัวนี้คือโจทย์นะครับโจทย์ปั๊บครู โจทย์ตัวนี้เสร็จก็คือ เราก็จะมาเขียน อันดับแรกก่อนที่ลูกเคยต้องทำคืออ่านตัวนี้ให้ได้คำตอบมาก่อน ตัวลูกอ่านตัวนี้ได้คำตอบคือคำตอบของมันคือ80เศษ3เห็นยังครับ ซึ่ง80เศษ3ซึ่งมากกว่าอะไรครับมากกว่า80จริงไหมเพราะฉะนั้นเราเขียนเลยว่าข้อนี้มันผิดหรือถูกครับคำตอบข้อนี้คือผิดหรือถูกมันต้องเป็นผิด มันผิดเพราะไอ้ตัวนี้หารได้มาเท่านี้ ซึ่งมันน้อยหรือมากกว่าซึ่งมันมากกว่ามันต้องแย้งกันครับไอ้นี้มันต้องแย้งกันเห็นไหม ต้องแย้งกันนะครับ จึงผิด ครูให้ลูกทำอีก2ข้อทำแบบนี้คล้ายๆแบบนี้ครับข้อที่1ของครูคือคำตอบของ 1,872 หาร 9 เท่ากับ 28 จริงไหมให้ลูกทำแบบนี้ถูกหรือผิดถ้าถูกลูกอธิบายด้วยซึ่งมันเท่ากับไอ้นี้อะไรพวกเนี้ย เช่นถูกเพราะไอ้ตัวนี้อันนี้เท่ากับ 28ซึ่งเท่ากับ 28 อะไรพวกนี้ต้องบอกครูแบบนี้นะ อย่างถ้าสมมติเราครูก็ถูกก็คือถูกเพราะ 1,872 หาร 9 ได้ 28 ซึ่งเท่ากับ 28 อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งเท่ากับ 28 อะไรพวกนี้ อธิบายให้ครูแบบนี้นะครับหรืออ่านข้อที่2ให้ลูกตามอีกข้อหนึ่ง คำตอบของ948หาร 8 มากกว่า 155 อันนี้ลูกทำให้ครูดู2ข้อนะครับ เติมเศษกระดาษมาแนบใน หนังสือในสมุดเล่มสีอะไรครับ เล่มมาให้ครูด้วยนะครับ ครับวันนี้เราก็จบแค่นี้นะครับการบ้านของเราคือหน้าไหนถึงหน้าไหนนะครับ เมื่อก่อนถึงหน้า16แล้วใช่ไหมลูกต่อไปคือ17ถึงอะไรครับ17ถึง 17ถึง หน้า28นะครับ17ถึง28วันนี้เราพอจบกันแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ